สวัสดีครับผม ម៉ែបងប្អូនทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ นพพงษ์ อานายโอน เจดีเซราะกราว บุรีรัมย์เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็พามาดูที่ต้นทะงันครับ นี่มันคือต้นทะงันครับ วันนี้ผมอานายโอนนะครับ ก็มาเก็บผักต้นทะงัน แล้วก็แต่งกิ่งนะครับ ต้นทะงันนะครับ วันนี้ก็เลยเอาคลิปมาดูๆ นะครับ วันนี้ก็แต่งกิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เพราะว่าเราจะเอายอดนะครับ ไว้เป็นกินนะครับ ฝั่งนู้นเราไม่กล้าปีนไปเนาะ กลัวใบมันตกลงทุ่งนาแล้วเราไม่กล้าไปเก็บเนาะ ไม่อยากไปเก็บเพื่อที่จะเหยียบต้นข้าวเนาะ นี่บัดก็เลยหมกัดนี่ครับ หมแต่งกิ่งเดิมทะงันบัดนี่ เรียบร้อยเฮ้ย มามิเตร ยี่แต่มามิเตรซี่หลังซาลบัด แต่งตัวแต่งหมู่กับแม่เอาបងប្អូនអើយ ក្រងខំពួងល <laughs> อู้ ยับยับตีหน่อยนี่ แต่งกิ่งแกว่านี่ กัดเลยชับชับชับนี่ เพราะว่าเราจะให้มันออก ឲ្យវាចេញមកថ្មីเนาะ ก็เลยต้องแต่งกิ่งบัด ឲ្យវាចេញត្រួយមួយល្អៗ ก็ราวๆ น่าจะราวๆ 1 อาทิตย์บัด វាក៏คงจะនឹងចេញមកទៀតบัด ก็นี่บัด ត្រួយល្អៗ នេះឃើញ បេះเลย ប្រឌិបប៉ុណ្ណេះឆ្ងាញ់ បានតែមកក្តាប់ពីរក្តាប់ងើបហើយ សែបលេង ម៉ែបងប្អូន ឈុតមុនបេះទៅបាត់ ឆ្ងាញ់ខ្លាំង ឈុតមុន ដែលមកធ្វើคลิปឲ្យមើលនោះ ឆ្ងាញ់ខ្លាំង ជ្រក់ម្លក់ថ្ងៃបែបនេះครับ วันนี้เราเก็บได้เหมือนกัน นี่ วันนี้เก็บได้ 1 กำนะครับ ผมก็เดี๋ยวเอาไปดองไว้กินกับน้ำพริกปลาทู น้ำพริกไตรไพรนะครับ มันสุดยอดมากครับ คือเก็บเสร็จปุ๊บมันก็จะมีกราวมาด้วยนะครับผม โดนมันกัดตั้งหลายรอบ นี่ครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เดินคุยกันไปครับผม วันนี้ก็โมเสบัด ពីយប់មិញភ្លៀងធ្លាក់ ម៉ែបងប្អូនអើយ នេះ ពីយប់មិញភ្លៀងធ្លាក់បាត់ ក៏នេះ บรรยากาศបាត់ មើលវะ นี่ครับ บรรยากาศ วันนี้สงสัยฝนจะตกอีกมั้งนะครับ មើលនេះ บรรยากาศវាពេញใจខ្លាំងបាត់ គឺថ្ងៃនេះមកលដេកក្រកថ្ងៃបាត់ ตอนนี้เวลา 6 โมงครึ่งเลยนะ เพราะว่าอานายโอนก็นอนตื่นสายวันนี้ เพราะว่านี่ครับ มันมีเรื่องของอากาศมาเกี่ยวข้อง ปกติจะตื่นตี 5 เนาะ วันนี้เลยตื่นสาย นี่ ฝนตกเมื่อคืนครับ ตอนนี้รู้แล้วว่าตรงไหนงอกไม่งอกนะครับผม เดี๋ยวคงจะให้มันแห้งกว่านี้หน่อย ก็จะเอาข้าวมาโรย นี่บัด ฝนตกเมื่อคืนบัด ก็ถือว่าสนำอยู่ ผมลองเอาไอ้ที่ตัดเนี่ยจิ้มลงไปในดินแล้วครับ ก็ลึกอยู่ครับ ได้น้ำเยอะอยู่ น่าจะได้อีกหลายวันครับ นี่ครับ นี่คือผักทะงันนะครับ ซึ่งผมเก็บไปกินรอบที่แล้วอร่อยมากนะครับ ตามที่เคยบอกไปว่า ภารโรงกินน้ำซีเนาะ เจือบจอดซะเนี่ย เจือบจอดรู้จักคือចង់លេងស៊ីซะเนี่ย ឆ្ងាញ់ ឆ្ងាញ់ទីនេះបាទ នេះបាទ บรรยากาศช่วงព្រឹកបាទ เป็นอะไรที่ វាល្អបាទ វាល្អខ្លាំង វាบรรยากาศវាល្មមដេក វាល្មមពូនទៅណា នេះครับ បានតែក៏ក្រាស់គ្រឿនហើយនេះ នេះครับ តែបាទ ក្រាស់ក៏មិនអុយបាទ ក្រាស់ក៏ បានត្រាស់ក្រាស់ក៏ដក ដកយកទៅដាក់អនុវត្ត នេះក៏នៅមួយមើលបាទ พามาดูบรรยากาศเซาะกราวบ้านเรานะครับผม ในช่วงเช้าๆ วันนี้ก็มีผักนะครับ ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย จะเอาไปดองไว้จิ้มน้ำพริก แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับผมคนเดียวนะครับ เพราะว่าพ่อไม่มีฟันเนาะ พ่อก็ต้องกินผักต้มนะครับ เราก็มีผักต้มไว้ให้พ่อแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมานาครับ ก็มาดูนานะครับ ปีแรกของการทำนายังไงก็รอดูนะครับ ติดตามชมไปด้วยว่านาจะเป็นอย่างไรและจะมีอะไรต่อไปในนานะครับ <laughs> พูดกลับไปกลับมาเนาะ นี่แหละครับผม บรรยากาศเดี๋ยวจะม้วนให้ดูนะครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะครับ ม้วนไปฝั่งไหนดี ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดีกว่า เอาไปทีละนิด เอาทีละนิด นี่แหละครับผม บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะครับ នេះហើយបាទ ស្រែស្រុកក្រៅឯងបាទ នងមានบรรยากาศចេះហើយបាទ យូរយូរនងមានบรรยากาศចេះម្ដងបាទ មើលយូរមើលស្រែនោះ អូ ល្អហើយបាទ ខមមិនមកតែនៅរណាថាល្អ រណាថាកើតយ៉ាងណាបាទ គឺដល់ស្រុក គឺដល់ស្រែទេ អានេះបាទ บรรยากาศទៅរឿយៗ ឲ្យវិលឲ្យមើលម្ដងតិច វិលឲ្យមើលម្ដងតិច អេ ណាមិនធ្វើខ្លាំងទេបាទ នងវិលម្ដងតិច ម្ដងតិចបាទ នេះហើយបាទ នេះបាទ คือบรรยากาศស្រុកក្រៅឯងបាទ ក៏ណាដែលប្រាប់ទៅវាក៏ยังดีนะครับ យ៉ាងសូយ៉ាងជានៅเหมือนเดิมนะបាទ ទីជីងនេះនងយកជ្រីកមកផងបាទ នងយកជ្រីកមកដាំឯគេហៅស្អី ដាំឯគេហៅว่าข้าวโพดបាទ ព្រោះជាម៉ានយកមកเนาะ ก็เลยភ្លេចបាទ เลยភ្លេចយកข้าวโพดមកដាំផង เพราะว่าនងដាំលើភ្លឺនេះហើយ ដាំទុកនេះครับ ฝนตกนี่ មើលว่าភ្លីធ្លាក់ ស្នាមខ្លាំងណាស់ មឹងเลย แซ่บๆ เลยพี่น้อง ก็จะได้ให้បាទ ស្រុកក្រៅของเอง ซีเรียสอะไรมากมาย ก็นี่ให้បាទ บรรยากาศกับเมือง บรรยากาศวันนี้ยอมรับว่าดีจริงๆ นะครับ แม่บาปโอนเฮ้ย นี่ครับ ที่ขุดเมื่อกี้ ขุดไอ้ตรงที่มันสูงที่สุดของนาเลยนะครับผม ก็เอาไขควงจิ้มลงไป งัดงัดงัดดินมา โอเค น้ำก็ลึกลงไปอยู่ เพราะว่าที่ตรงนี้น่าจะขาดน้ำหลายเดือนหลายปีนะ พอมันได้น้ำทีนั้นกลืนหมดเลย มันไม่ให้เห็นครับ จะให้เห็นอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ มันเดาะ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าเดาะนะครับ ก็คือน้ำค้างนะครับ ตามที่มันเป็นร่องนะครับผม นี่นะฮะ ទឹកដក់ មានទឹកបែកទៅបាទ គេហៅទឹកដក់ បើទឹកបែកទីមួយយ៉ាងទៀត ទឹកបែកពេញវាលនេះហើយបាទ បើទឹកបែក នេះបាទ บรรยากาศស្រុកក្រៅឯងបាទ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ก็จะมีอะไรมากมายแหละสำหรับคนที่នៅเมืองកក់ เมืองក្រឹក ចង់ឃើញเนาะ ចង់ឃើញ ឡប់មកស្រុកមកស្រែ ធ្វើស្រែធ្វើភ្លឺ អូ ស្រួលណាស់ ពីដើមធ្វើស្រែយ៉ាក់យ៉នអុយបាទ យ៉ាក់យ៉នមានរថថៃ យ៉ាយនធ្វើស្រែមិនទាន់គី บางทีบางคนទី លដង លណកច្រូតហើយ លស្រូវនឹងបែកហើយ ពឹងសទូមិនទាន់រួចបាត់ទេ ឃើញ นี่คือการធ្វើស្រែសម័យសម័យ បាទ นาทุกวันนี้ทำนา 20 ไร่ ใช้เวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงเสร็จในวันเดียวนะครับผม หว่านไถก็วันเดียวก็จบแล้วนะฮะ ไม่ถึง 2 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับ เฮ้ย พี่น้อง <laughs> ใครเอาตังค์มาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้โห นี่ครับ มีรอยนี้ด้วยครับ គេហៅรอยស្អី รอยไอ้น้ำเปียกครับ โอ้ ត្រូវបានស្តាងលេខអុយណោះនេះ លេខអុយហ៎ ว่าแน่นอนเลยวะ เฮ้ย អារ៉ាមកធ្វើស្តាងធ្លាក់ เดี๋ยวเราเก็บลองดูว่าเลขจะได้เลขอะไรนะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเก็บดูนะครับว่ามันน่าจะได้เลขอะไร ให้ดูซิสตังค์ เอาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องย้อนแสง สรุปคือย้อนเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันต่ำเนาะ นี่ครับ 10 บาท สรุปวันนี้ได้ตังค์กินก๋วยเตี๋ยวครับ 15 บาท นี่ฮะ ดูรอยติดมาครับ จะเป็น พ.ศ. 2560 เหรียญ 10 บาทนะครับผม นี่ เก็บได้ตังค์นะครับผม ผมเก็บนี่คือทุกคนเห็นนะครับ ไม่ได้ขโมยนะครับ เก็บได้ในทุ่งนา ว่าได้ลองปิ้งหน่อย เดี๋ยวเช็ด ขอเช็ดครับผม เหรียญ 5 บาทนี้เป็น พ.ศ. 57 พ.ศ. 57 นะครับผม ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับ ปี พ.ศ. 2557 นะครับผม โอ้ วันนี้ได้ทั้งเงินได้ทั้งผักครับ ไปแล้วนะครับผม นี่ เก็บพงเก็บผักก่อน โอ้ ไอ้ยอดสวยๆ แบบนี้นะ ជ្រក់មកម៉ាត់មកដើមเว้ย อันนี้ นี่ครับ วันนี้ได้ผักแล้ว ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในวันต่อๆ ไปนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วมาติดตามเราดูว่าผักทะงันวันนี้นะครับ ตัดเสร็จอีกกี่วันนะครับ จะได้ดอกนะครับ หรือมันจะมีดอกออกมาว่าให้เรากินอีกกี่วัน อีกกี่เดือน อีกกี่ปี ถึงเราจะได้กินนะครับผม ไป ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ไงก็พามาดูทุ่งนานะครับ ที่แสนจะสวยงามนะครับ ที่สุดในโลกนะครับ ก็คือนานี่แหละครับ ที่ใครหลายๆ คนก็อยากจะทำนานะครับ อีกหลายๆ คนก็ไม่อยากทำนา ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนที่จะทำนาหรือไม่ทำนานะครับผม ยังไงก็ขอให้พี่น้องนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ยังไงก็ทานข้าวให้ครบสามมื้อนะครับ ผักห้าอย่างนะครับ ห้าหมู่ ห้าชนิด อะไรเถอะ กินก็กินไปเถอะครับ ขอให้มันอิ่มนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายนะครับผม เดี๋ยวอ้วนเหมือนผมนะครับผม กินเยอะแล้วไม่ออกกำลังกายนี่ ทัดหนึ่งวันหนึ่ง ทัดเหมือนตีน <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบาย ไอ้น้อง บอกหลอกเขาต้องบอกอย่างนาตอนนั้น อ๋อ มันจะมากดหลอก